วันนี้วันอะไรแล้วอ่ะ เด็กๆก็มาเล่นน้ำกันแล้วครับที่นี่ คุณแม่พามานะครับ มาสนุกกับการ ว่ายน้ำ ที่ท่ายาง อันนี้ก็เป็นสระของ คาโซ พูลวิลล่า นะ ตอนนี้ก็เท่าไหร่ เอ้านาฬิกา ผิดเวลานะครับ นี่ สนุกกันที่นี่นะครับที่สระว่ายน้ำของ Fitness+ Chaam และตอนนี้คุณชันของเรา ก็ ขึ้นมาเหนือผิวน้ำเพื่อจะเก็บอากาศที่จะพร้อมกับดำไปกับความอึดอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณชันพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง คุณชันยัง อุ้ย กล้องได้ยังไงอ่ะ โอเค happy กันนะครับ ตอนนี้ทีมงาน คณะ เด็กๆของเราก็ทำการว่ายน้ำกันแล้วนะครับตรงนี้ นี่ครับมาแล้วมาแล้ว จับเวลาได้กี่วิครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค Fitness Plus ไปครับ ไปที่รถกันไปคุณชันคุณคิม บายบาย